เจ้าขยะไปทิ้งแถวไหนดีอะ
ทิ้งตรงนั้นแล้วกันเกลียดเดิน
ทิ้งตรงนี้ได้เกลียดเดิน
เฮ้ยอะไรเนี่ย มาที่นี่ได้ไงวะ
มีคนนั่งด้วยเหรอนึกว่ารูปปั้น
ไม่ได้ถังขยะนะเว้ย
ขยะ โอ๊ยตายรูปปั้นหัวเราะได้ขยะแค่นี้ไม่เห็นต้องเดือดร้อนเลยแค่6 ชิ้นเอง
ผมจะไหนนะเว้ยบอกอาจารย์
ไปเลย
อาจารย์ครับ นั่นเขาทิ้งขยะทำลายทรัพยากรธรรมชาติครับ
ไหนพาฉันไปดูหน่อยสิ
แหมต้องไปตามอาจารย์เลยเหรอลูกปั้น
นี่พวกเธอทำอะไรกันทำไมขยะเต็มไปหมดอย่างนี้
อาจารย์ดูสิคะเขาปาขยะใส่หนูค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอะไรอย่ามามั่ว
ดูสิขยะเต็มเลยใช่ไหมเต็มเลยอาจารย์
ไม่ใช่ครับอาจารย์เขามั่วครับเขาเป็นคนปาครับ
ไม่จริงค่ะอาจารย์
เอาล่ะหยุดหยุด ไม่ว่าใครจะเป็นคนทิ้งนะแม้ว่าการทิ้งขยะในโรงเรียนหรือไม่ในที่สาธารณะต่างๆอ่ะมันก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคมและโลกฉะนั้นพวกเธอต้องช่วยกันเก็บทั้งหมดเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่เก็บไปเลย
แกก็ปา
แกด้วย
เก็บเดี๋ยวนี้ นี่อย่าแกล้งกันได้ไหม
เฮ้ยอะไรวะ
เอาล่ะเก็บกันเสร็จหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
เอางั้นก่อนที่ฉันจะไปพวกเธอต้องสัญญากับฉันก่อน ว่าพวกเธออ่ะจะไม่ทำอย่างนี้อีกเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเคดีมาก งั้นก็เจอกันใหม่โชคดี
มีอะไรผมช่วยถือไหมครับ
ขอบคุณมาก
เหตุการณ์นี้ครับคือสิ่งที่เราควรปฏิบัติเพื่อช่วยลดทรัพยากร ธรรมชาติของโลก